ด่วนล่าสุด แพรวพราวไม่ทนฟาดเดือด ที่ผ่านมาไม่สน คิดว่าเป็นแค่ขยะ งานนี้เกิดอะไรขึ้น เกิดอีหยังขึ้นเนาะทีนี้พี่น้องจ๋า เดี๋ยวยายนิวสิเว้าสู่ฟังเนาะ ก็คือว่าล่าสุด สืบเนื่องมาจากมื้อวานนี่แหละ ตอนนั้นเมลี่กำลังป่วยอยู่ล่ะพี่น้องจ๋า แม่แพรวเพิ่นก็ได้โพสต์หยอกล้อกับอันเมลี่ แบบว่าเพิ่นก็เว้าเล่นกันอยู่แล้วเนาะ ก็โพสต์เล่นเว้าหยอกกันน่ะนะ ว่าโพสต์ลาวก็โพสต์แบบนี้ แม่แพรวลาวโพสต์แบบนี้ เมลี่ มึงต้องตื่นมาใช้หนี้กูนะ มึงเบิกเงินไปซื้อชุดเต้ยสวยๆ และเบิกใช้ล่วงหน้าอีก และวันที่ 25 นี้ก็มีงานที่ขอนแก่น มึงตื่นมาสิ มึงอย่าหนีหนี้กูนะ กูรอมึงอยู่ ทุกคนรอมึงอยู่นะ ซั่นพี่น้อง ลาวก็โพสต์แบบว่าเพิ่นก็แซวกันเล่นเนาะ ก็มีอันเพจท่านหนึ่งก็มาว่าเพิ่นพี่น้องจ๋า เว้าง่ายๆ เนาะ หาว่าเพิ่นน่ะว่าทวงหนี้ลูกน้อง ลูกน้องป่วยน่ะมาทวงหนี้ลูกน้อง โอ้ย คนป่วย อันคนน่ะเพิ่นก็ว่า โอ้ย คนป่วยมึงควรโพสต์ให้กำลังใจนะอีควาย ว่าซั่นว่าเพิ่นน่ะ ไม่ใช่มานั่งโพสต์ทวงหนี้ลูกน้อง ออกสื่อวุฒิภาวะต่ำนะมึง โพสต์ทวงหนี้คนนอนโคม่า ผู้นำองค์กรแบบไหนวะ อีอัญชัน แม่มึงนี่สมองเหมือนมึงเลย ว่าซั่นว่าเพิ่นแหมพี่น้อง บัดทีนี้แม่แพรวลาวก็โมโห ลาวก็บ่ทนน่ะเนาะ ลาวก็มาโพสต์อีกรอบ ลาวก็ว่า อ้าว อาหานี่ มึงเกินไปละนะ ลูกน้องกูป่วย ทำไมกูจะไม่ให้กำลังใจ มึงดูเจตนาที่กูโพสต์ดีๆ อีปึก อีประสาท ลาวก็เอ่ยชื่อล่ะ แต่ว่ายายนิวบ่เอ่ยชื่อพี่น้องจ๋า เรื่องอื่นที่มึงโพสต์แขวะกูและคนในวงกู กูไม่สน เพราะในสมองกูมองมึงแค่ขยะ แต่นี่ลูกน้องกูป่วย เขาเปรียบเสมือนคนในครอบครัวของกู มึงอย่าเอาความรู้สึกของกูมาล้อเล่น อี อันนั้นนะพี่น้อง เอาเวลาไปดูแลลูกผัวพ่อแม่ญาติพี่น้องมึงเถอะ อีสันดาน ซั่นลาวว่าพี่น้อง หมู่เจ้าก็อ่านเห็นอยู่ดอกเนาะ เพราะว่าในโพสต์ก็เห็นอยู่พี่น้องจ๋า จั่งใดค่อยมาว่าเพิ่นคักแท้พี่น้อง เพิ่นแม่แพรวกับอันเมลี่เพิ่นก็เว้ากันเล่นหยอกล้อกันเล่น ความหมายก็คือเป็นห่วงนั่นล่ะ ก็เว้าแซวกันเล่นเนาะ เพราะว่าวันที่ 25 นี่สิมีงานอยู่แล้วน่ะนะ จั่งใดค่อยมาป่วย ลาวก็เหลือใจเนาะพี่น้อง ลาวก็บ่ทนแล้วเนาะ แม่นไผไผสิทนเนาะ เพิ่นก็ห่วงกันอยู่ เพิ่นอยู่กันแบบครอบครัวแหม ครอบครัวแสงทอง เพิ่นอยู่กันแบบครอบครัวฮักกันนั่น แพงกัน จั่งใดค่อยมาว่าเพิ่นคักเพิ่นแน่เนาะพี่น้อง จั่งใดก็เป็นกำลังใจเด้อแม่แพรว ตอนนี้อันเมลี่เพิ่นก็ได้เสียชีวิตแล้ว ก็ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเด้อเมลี่เอ้ย แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเมลี่ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวแสงทองสู่ผู้สู่คนเด้อ แม่แพรวเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย